เอาล่ะ ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการนะครับ ตอบหลังบ้านนะครับสำหรับร้าน iucc Shop นะครับ <laughs> สำหรับคนที่แบบมีปัญหาอะไรนะครับ สามารถทักเพจ Facebook นะครับในร้าน iucc Shop ได้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนไปเดินดูกันได้นะ สินค้าเยอะมากๆนะครับ แบบอาจจะอยากจะถามว่าโอ้อีเมล login ยังไง ซื้อยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถมาอ่ามาถามได้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมีแอดมินนะทุกคนนะ ไม่ใช่ผมตอบคนเดียวนะ ไม่ไหวนะครับ <laughs> เยอะมากๆนะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเป็นฟาร์มเก้าเก้าคืนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอืมอาจจะล่าช้านิดนึงเพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะครับ และระหว่างที่ผมตอบนั้น อืมผมไม่อยากจะเชื่อ แต่ผมต้องเชื่อครับ ครับ ตัวอะไรนะ <laughs> ตัวอะไรนั่นนั่นอะไรนั่นเฮ้ยมันมีจริงเหรอทุกคน อ่ะ ไปดู ไปดูซิว่าจากของแท้หรือของจีน <laughs> ของจริงหรือของจีน <laughs> มีของจริงนะครับกับของจีน Make in Make in China ไหนดูซิอะไรคนนี้หรือเปล่าอ่ะ คนนี้ไหมคนนี้หรือเปล่าอ่ะ ออกไปก่อนเอา <laughs> คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี่ไง น้องคนนี้โหเดี๋ยวนะ เขามีมะม่วงหน้าผีจริงเหรอ เฮ้ย มันมีอยู่จริงเหรอทุกคนอ๋อ <laughs> ตัวจริงเสียงจริง โอ้โห what what <laughs> ทั้งชีวิตนี้ ไม่เคยเจอ โอ้โห พี่อยู่อะไรอ่ะ พี่พี่พี่อยู่อะไรเนี่ยอ่าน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 ไม่ออก พี่อยู่เออ เลิกกระดุดก่อน <laughs> อ่านไม่ทัน ขอ add หน่อยได้ไหมอ๋อ เป็นเพื่อนกันใช่ไหมอ่าได้มา มา add กัน เฮ้ย ตาแดงด้วยทุกคน <laughs> เฮ้ย ของแท้ เฮ้ย มีอยู่จริงเหรอทุกคน โอ้โห ดูน้อง <laughs> น้องปลูกแบบ เลือดขึ้นหน้านะทุกคนนะ ดูปลูกกี่ตัวเนี่ย mango เนี่ย โอ้โห ได้ได้มาครับตัวหนึ่ง mango เรามีเท่าไหร่อ่ะ เวอร์มากๆ โอ้ <laughs> อยากได้สักตัวทุกคน ต้องถามว่าน้องเนี่ย ขายกี่บาทนะครับ อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ แล้วก็ความสามารถความแรงเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ นี่เห็นไหม <laughs> แต่ตัวตาแป๋วเนี่ยยังแรงกว่าเลยอ่ะ บางทีดู สองหมื่นห้าพัน อันนี้ สองหมื่นสามพัน เอง ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวแรงมากๆ หา หาแทบไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาปลูกให้ดูนะครับ Plants vs Brainrot ผมมีอยู่ สิบ นะครับ สิบ Mango Seed อ่ะ มาลุ้นกับพี่ดีกว่า พี่มีอยู่ สิบ อัน ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เอาได้เลย <laughs> ผมก็อยากจะถ่ายรูปเจ้าตัวนี้เหมือนกัน โอ้ แล้วก็ blade card เนี่ยเยอะมากทุกคนดูของแจกฟรีนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ topic หลักนะครับ แล้วก็ Plants vs Brainrot เนี่ยอัปเดตมาด้วยนะทุกคนนะ ยังไม่ได้ทำคลิปเลยเดี๋ยวเรามาสรุปกันแบบไวมากๆเลยกันนะครับ เดี๋ยวมันมันมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้อยากได้มะม่วงอันเนี้ยมะม่วง limited มากของสะสมแบบ <laughs> หาแทบไม่ได้ทุกคนมะม่วงผีปีศาจโอ้ชื่ออะไรนะ Troll Mango ครับตัวนี้ <laughs> ชื่อว่า Troll Mango ว้าว ไปดูกันมาครับ เราเนี่ยครับ มี mango อยู่สิบชิ้น อ่ะ ดูสิ วันนี้นะครับ <laughs> เราจะได้แบบน้องเขาไหมขอให้ได้นะสักตัวหนึ่งไม่งั้นก็อาจจะอ่าขอยืมโอ้โหตัวใหญ่ <laughs> โอ้โหนั่นตัวเลมอนใหญ่หวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับทุกคนนี่ดูโอ้โห หน้าผีอ่ะเอาเอาเอาไปไหน โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เขากิฟมาครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องซื้อน้องนะทุกคนนะไอ้นี้ต้องให้อ่ามันนี่เขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวของแรนะครับน้องจะ เอ่อเสียใจเอานะครับมา <laughs> น้องได้นะครับมีอยู่จริงตอนนี้รู้แล้วว่ายังไงนะครับก็มีอยู่จริงอ่าเรามาปลูกกันบ้างดีกว่าอ้าว พืชเต็มโอเคโทษทีเดี๋ยวเราขุดพืชสักหน่อยอ่ะเรามีอยู่สิบอันนะครับอันนี้ของน้องเขาเราจะไม่เอาแล้วกันนะทุกคนนะเราจะไม่เอานะครับ <laughs> เราจะต้องสุ่มเองให้ได้เราจะเอา mango นะครับอ่ะสักแถวหนึ่งทุกคนเอาออกสักแถวหนึ่งนะครับโอเคมันไม่สามารถปลูกด้วยกันได้แล้วหรอเนี่ยหนึ่งอันสองอันไม่ได้แล้วครับ คือมันได้ <laughs> แถวละอันเหรอทุกคนดู โอ้โถ ได้แค่แถวละอันครับตอนนี้อ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าเราเอาแถวนี้ออกด้วยอ่าโอเคแล้วก็เราก็ปลูกไปครับอีกห้าอันโอเคประมาณนี้อ๋อแล้วก็เรามีพืชอะไรอีกไหมมาเรามาปลูกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเราเร่งโตดีกว่าเออนี่ไงเร่งโตไปเลยนะครับทุกคนเร่งโตร้อยเก้าสิบเก้ารูบูทนี่ฮะอ่านี้เดี๋ยวค่อยจัดสวนใหม่นะครับสวนเทพของเราเอาออกให้หมดก่อนโอเค <laughs> เห็ดยักษ์ด้วยโอเค น่าจะเต็มได้สามสิบห้า seed ใช่ไหมทุกคนน่าจะครบนี่ครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าผมเนี่ยมี seed อะไรบ้างนะฮะรู้สึกว่าจะมีเจ้าเลมอนเน่ด้วยนะครับเจ้าตัวใหญ่ที่น้องมีนะครับเราก็มีนะฮะอ่ะเรามาดู seed กันหน่อยเรามีอะไรแรๆบ้างนะครับเดี๋ยวจัดอันดับมาอันโหดๆเลยนี่เลมอนเน่นะครับหนึ่งอัน อีกสี่ seed ฟึบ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  เจ้าพืชระดับสูงสุดณปัจจุบันนะครับแต่ว่ามีแค่สี่อันนะเออแล้วก็มีอยู่ห้าอันถ้ารวมทั้งหมดนะผมเคยมีอยู่อ่าอันนี้เจ้าโตมาติโอนะครับ อ่านี่ของอันนี้ของ rare นี่ของ rare เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่ใช่นี่ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่นี่ไม่ใช่โตมาติโออ้าวปลูกผิด seed โทษทีเรามีโกโก้แทงอ่าอ่าเจ้าเห็ดเจ้าเห็ดนี่เจ้าเห็ดเจ้าเห็ด mushroom โอเคแล้วก็เราก็มี อ่าโตมาติโอของแท้ครับอันนี้ <laughs> อันนี้ของแท้แล้วโอเคโอ้ชื่อเหมือนกันด้วยเมื่อกี้โอเคแล้วก็อันที่ rare อีกอันหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นมิสเตอร์นะครับนี่มิสเตอร์แครอทนะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเจ้าแพนส์นะครับอ่าใช่ครับมิสเตอร์แครอทลองลงมานะครับอือหือปลูกไม่เต็มเลย <laughs> เนี่ยยังเหลือสองตัวมิสเตอร์แครอทโอ้ขอโทษขอโทษโอ้เผลอปลูกอะไรก็ไม่รู้ไป โอเคครบครับสามสิบห้าอันดูสิจะได้อันยักษ์มาสักตัวไหมผมขอตัวหนึ่งได้ไหมลูกพี่อ่ะเปิดเสียงเพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> แล้วก็ขอหน้าผีหนึ่งตัวโชเฟกโชเฟก Mango ขอตัวเดียวโหเดี๋ยวให้ให้เลมอนนี้ยักษ์เลยไม่เอากูสาหาได้เอาไปใหญ่มาก <laughs> ไม่เอาหรอกผมจะไม่เอาของน้องของมันมันยากหาใหญ่มากนะเมื่อกี้เลมอนนี้ตัวระดับสูงสุดในเกมนะเมื่อกี้ยักษ์แบบ เจ็ดจุดเจ็ด กิโล โอ้โหอย่างเวอร์อ่ะทุกคนมา go ออกแผนนะครับเฮ้ยลืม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 หันหลังหนีก่อน <laughs> เรามาลุ้นแต่ละตัวกันโอเคแถวแรกเฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรยักษ์ยักษ์อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันล่มเขาไม่ยักษ์แถวแรกแถวแรกไม่มีอะไรเลย <laughs> มืด แถวสองมืดโอ้โหโอ้โหสิริมงคลกี่โมงเนี่ยเฮ้ยโอ้โหปิดเสียงก่อนเลย <laughs> รู้สึกจะเกลือเฮ้ยไม่มีตัวใหญ่เลยอะทุกคนดู โอ้โห ตัวธรรมดามากเลยอะ Mango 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 ขอหน้าผีตัวหนึ่งหน้าผีตัวหนึ่งได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยติด golden อยู่ อ่าได้ตัวหนึ่งครับคิงเลยมันนี้เย้ <laughs> โอ้โหอย่างเกลือโอ้เกลือมากเลยครับทุกคนไอ้นี่คือทั้งชีวิตที่ผมฟาร์มมานะโอ้ โอ้เกลือจังเลย ไม่มีตัวใหญ่แม้แต่ตัวเดียวเลยอะโอ้โห โอ้โห โอ้อย่างยาก โอ้น้องโอ้น้องบ่าว ไอ้นี่คือโทเฟคครับทุกคนดูตาแดงมาก <laughs> นี่คือของแท้ของแท้ของทูเลยครับขอลองใส่ดูหน่อยนะทุกคนนะนี่ นี่ครับ โอ้โหนี่คือของแท้ ของแท้ของจริงไม่ติงนางเลยนี้แต่ว่าดูครับ <laughs> ที่เราได้มาโอ้โหเรียกได้ว่าเค็มปีเลยนะโอ้โหไตจะเข้าหาไหมเนี่ยโรคไตถามหามาเลยเนี่ย โอ้ <laughs> เกลือขนาดนี้โอ้น่าจะมืดอ้าวแล้วหกเจ็ดตัวนี้มันเป็นตัวยักษ์นี่ทุกคนทำไมไซส์เหลือแค่นี้ล่ะโอ้เจนเดลเจนเดลปรับใช่ไหมเนี่ยโอ้น้องตุงซาฮูหรือนี่ครับเราได้ตุงซาฮูหรือมาด้วยนะครับทุกคนหลังจากอัปเดตก่อนนะฮะอ่าเป็นอีเวนต์เล็กๆนะครับแล้วก็อ่ะเรามาสรุปอัปเดตก่อนไปแล้วกันนะครับโอ้โหเกลือมากโทเฟก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะทุกคน <laughs> เรียกได้ว่าน้องเขาได้เนี่ยโชคดีมากๆนะทุกคนนะซึ่งอัปเดตนะครับเราเนี่ยมีไม่เยอะนะฮะก็คือตรงนี้นะซึ่งของแจกเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าน้ำยาก่อจราจรนะครับน้ำยาลักกี้ต่างๆแล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ถือว่าดีนะมีแบบกิจกรรมการ์ดนะครับเอออันนี้ดีมากๆนะครับทุกคนมาทำกันได้อ่าประมาณนี้ของก็ไม่ยากนะครับยากสุดก็เจ้าพิซซ่าเหมือนเดิมนะครับพิซซ่ากับเจ้ากะละมังนะครับอ่ากะละมังมาดุงดองแบบ secret อ่าอัปเดตก็มีแค่นี้ครับผม <laughs> ครับผมนี่อัปเดตต่อไปคือเทคเทคโนโลเอก เทคโนโลเอกเทคโนเทคเทคเทคโนเอกคืออะไรเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าของที่มาใหม่เนี่ยครับผมมีแค่นี้แหละใช่มีแค่นี้จริงๆมีการ์ดใหม่ด้วยการ์ดทำเงินใหม่นี่นี่การ์ดอันนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะไม่ได้รีวิวให้ดูเพราะไม่เก่งเลย <laughs> ไม่เก่งเลยนะครับเจ้าพายอาแพนเตอร์นะครับอะไรอย่างนี้นะอ่ะเป็นของแจกที่เรียกได้ว่าฟาร์มการ์ดละกันนะเออเดี๋ยวผมผมว่าว่างๆเดี๋ยวจะมาทำประมาณนี้นะครับอัปเดตและก็ใช่ครับ โทแพนส์ อ่าเอ่อ Troll Mango Plants โทโทแพนส์พืชหน้าผี <laughs> พืชหน้าผีแบบของแท้มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะฮะงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้น่าจะสรุปครบเนาะสำหรับ Brainrot Plants vs Brainrot นะครับไม่มีอะไรมากที่เหลือก็เล่นตามกิจกรรมนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันต่อนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบ see you ครับผม